สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันลอยกระทงค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ วันลอยกระทงของเรานะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด เดือน เดือนอะไรนะ วันนี้
พฤศจิกา
เดือนพฤศจิกาค่ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนพฤศจิกาพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ปีนี้นะคะ ให้ดูบรรยากาศค่ะ วันลอยกระทงนะคะ วันเพ็ญเดือนสิบสองค่ะ บรรยากาศนะคะพามาดูบรรยากาศวันลอยกระทงจ้านะคะ ลุกดูสิ อยู่ถุงใหญ่นี่ลูก อันนี้คือบรรยากาศนะคะ พิกัดอยู่ที่ไหนล่ะคะ อยู่พิกัดอยู่ที่สวนรถไฟค่ะ สวนเบญจพิตร สวนสาธารณะนะคะ บรรยากาศน่าเที่ยวมากค่ะ น่าเที่ยวนะคะ คนเยอะค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ